สวัสดีครับ FC ทุกๆคนครับ ปีโป้มาแล้วครับจะกัดขาจะกัดขา ไอ้กัดขาจะกัดขาจะกัดขา กินข้าวอิ่มแล้วจะเล่นครับ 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 ปีโป้จะเล่นอีกแล้วกินข้าวอิ่มจะเล่นทุกวันเลย ฮะ ดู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  เอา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  เอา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  เอาลุกขึ้นก่อนลุกขึ้นก่อนลุกขึ้นก่อน เอาลุกขึ้นก่อนลุกขึ้นก่อนโอ้ อย่าเหยียบกันที่อย่าเหยียบตา เอาไปทางนั้นไปทางนั้นลูกไปทางนั้น ไปทางนั้นไปคุย ไปคุย ไปคุยดอก คุยเห็นหยังไปทางนี้ไปทางพี่ไปทางนี้ไปทางนี้ เป็นแสงมาเป็นแสงมา แสง ก็ล่ะก็ล่ะเอาลุกขึ้น ลุกขึ้นก่อนลุกขึ้นก่อน ลุกขึ้นก่อนอ่ะลุกขึ้นอ่ะขึ้นขึ้นเลย ขึ้นเลย กินข้าวอิ่มแล้วจะเล่นก่อนนอนครับพี่โป้จะเล่นก่อนนอนครับพี่โป้จะเล่นก่อนนอนครับพี่โป้จะเล่นก่อนนอนครับครับ ครับครับ ครับเอาขานี้มาเลยครับครับเลยครับเอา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  เอา เอา เอาเอาอย่ากัดขาอย่ากัดขาครับอย่ากัดขาครับ เต็มปากแล้วเต็มปากเลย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 โอ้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  หันมาทางนี้ เอาทางนี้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 ลุกขึ้นลุกขึ้นเอาลุกขึ้นเอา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  เอา เอา มาทางนี้เอาวนมาเอาเอาเอาถีบกันนี่เอาการถีบกันอีกนี่ถีบกันอีกนี่ถีบกันอีกเอา จะกัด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 ตายตายตาย เอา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  ทายยังทายยังเฮ้ยทายยังนะครับทายยังนะครับอ๋อ เอา เอา ปั๊มนะครับปั๊มนะครับเอาปั๊มนะครับปั๊มเลยครับ ปั๊มเลยครับปั๊มเลยครับ ปั๊มเลยครับไม่ต้องไปสนใจ เอาลุกขึ้นลุกขึ้นกันหนึ่งสองสามอืดถึงอ่ะ อันนี้ยกขาข้างนี้กัน เอาวนละบัดนี้เอาวนบัดนี้เนาะเอาทางไหนบัดนี้ทางไหนบัดนี้ทางไหนบัดนี้ฮะ ทางไหนบัดนี้ทางไหนบัดนี้ทางไหนบัดนี้เอา ตึกกึ่งตึกกึ่งตึกกึ่ง ตึกกึ่งเอาหมุนซ้ายขวาซ้าย เอา มาอยู่ข้างหลังมาอยู่ข้างหลังมาอยู่ข้างหลังฮะ โอ้ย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 เอาลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้นอันนี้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  มาทางนี้ มาทางนี้มาทางนี้เดี๋ยวมาทางนี้กันโอ้ เอา เอาเอาโอ้ยขาดคักคักขาดคักคักเสียไอ้พ่อเสียไอ้พ่อขาดคักคัก เออขาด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 มันจะขาดมันจะขาด เอาลุกขึ้นกันอ่ะอ่ะ อ่ะลุกขึ้นกันเอาลุกขึ้นด้วย ลุกขึ้นด้วยอ่ะลุกขึ้นด้วย อ่ะ อ่ะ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  เอา อ่ะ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  เอา โอ้ยเจ็บหลาย เออเจ็บเจ็บบักละมันเจ็บปวดพ่อไม่อยากเรียนแล้วเจ็บเจ็บกว่าดอกเว้ยเจ็บตะกัดจ้างโยนไหม แขนปวดไปแล้ว แขนปวดไปแล้วแขนปวดไปแล้วพอแล้วพอแล้ว ไม่ใช่ล่ะไอ้เสีย เสียผิดแล้วเสีย เสียผิดแล้ว อ่ะ เอาลุกขึ้น ยืดกันน้ำลายยืดแล้วน้ำลายยืดแล้วน้ำลายยืดแล้วเอา ดึงเลย เสียกินเขาเร็ว เสียกินเขาเลยน่ะเขาห้องบักลาเหลือยุ่น บักหลายเลย กินไว้เยี่ยมเดี๋ยวพอตักเห็นไหมกินเลย ฮะกินเลยลูกกินเลยกินเลยกินเลยเออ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 น้องมันเหลนแล้วน้องมันกินแล้วน้องมันอิ่มแล้ว เออ เออกินเลยกินเลยลูกกินเลย ไอ้เสียกินนะลูกเนาะโอ้ยโอ้ยโอ้ยเอ้ย เอาเอาเอา เอาโอ้ยโอ้ยจะเหรียญใต้มือขาบตะแขนอย่างเดียวเนาะเฮ้ย มันกลาย เหรียญขาบตะแขนอย่างเดียวไหม ฮะเอาเอา เอา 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 เอาเออนี่ขาบขาอีกตั้งหากเลยฮะขาบขาอีกตั้งหากเลยฮะเอาเอาเออ ขาดกระแคกขาดกระแคกเสือพ่อขาดกระแคกขาดกระแคกขาดกระแคก เอาเอาเอา โอ้ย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 เต็มมือเลยเต็มปากเลย เอาลุกขึ้นลุกขึ้นก่อนลุกขึ้นก่อนลุกขึ้นก่อนลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมาก่อนเลยลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้นขึ้นลุกขึ้น ลุกขึ้นก่อนลุกขึ้นก่อน เร็ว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 ว่าไอเสือก็กินของเลย ลุกขึ้นก่อนลุกขึ้นก่อน อ่ะ ดูดูโอ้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  เห็นปะเห็นพี่เสือปะพี่เสือกินข้าวอยู่นะเห็นไหม เอา เอาเห็นตัวเองละเห็นตัวเองละเห็นเจ้าของเราเนี่ยฮะเอาลุกขึ้นกัน ลุกขึ้นยืน ลุกขึ้นยืน อะไรอะไรลุกขึ้นยืนลุกขึ้นยืนลุกขึ้นยืน ยืนยืนขึ้นยืนขึ้นยืนขึ้นหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามเอ้ยมาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้ว่าต้องไปคู่ไอ้ว่าต้องไปคู่ไอ้ไอ้กินข้าว นะพ่อ ว่าต้องไปคู่ไอ้นะ ทางนี้ทางนี้เร็วเร็วเร็ว เอาเสือเสือพ่อว่าได้ไล่บักหลาด้วยล่ะ พ่อจะไปเฮ็ดไอ้จะไปคู่ไอ้ไหมกินเขาต้องกันตัวมือ เอามาเนี่ยมาเนี่ย อ่ะเร็วเร็วมานี่ทางนี้ มาเร็ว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  มา พ่อ พ่อมาที่อ่ะ จะไปคู่ไอ้อยู่ด้วยกันเสมอเพิดมือด้วยกันจึงถึงไปคู่ไอ้เฮ็ดหนังเจ้าของกินอิ่มเดียวมาทางนี้มาทางนี้เอาเอาเอาหมุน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  เอา ไปจับไปคู่ไอ้ไหมไอ้กินเขาบักหลากินอิ่มแล้วก็ให้ไอ้กินตัว เออแต่เอาท่าไหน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 นะ อันนี้เอ้ยเอาเอาเอาเอ้ย เอาเอาเอา เอาอันนี้อันนี้อันนี้ เอาเอาเอา เอาลมย่างเดียววะลมย่างเดียวขึ้นมาทางนี้มาทางนี้ โอ้ย มาทางนี้ทางนี้ทางนี้ มาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้เนี่ยไม่ต้องไปคู่ไอ้ไม่ต้องไปคู่ไอ้ เอาของกินอิ่มแล้วให้ไอ้กิน แล้วเพื่อนมันนอนเหรียญน้ำเขาเก่า มามามาอยู่ร่วมกันน่ะ ไปคู่ไอ้เฮ็ดหยัง ไอ้กินเขาตัวน่ะไอ้หิวเขาเจ้าของกินอิ่มแล้ว ถ้าเป็นลีลามามาเนี่ย มาเนี่ย มา พ่อเศร้าเหรียญเด้อมัน บ่มาสนใจบ่เหรียญเด้อเศร้าเลยล่ะเศร้าแล้ว พ่อเศร้าแล้วเด่น มา อิ่มเลยเดี๋ยวมัน เหรียญอิ่มแล้วมันวะ ไปสำรวจอีหยังวะเนี่ยฮะ มามามา แกสมหนาก็กินไว้ที่จาก มามามาจะไปเห็ดกล้วย ไอ้กินน้ำ แต่ว่าเจ้าของกินบ่เบิดไปแห้งโชคดีจ้าไอ้มากินน้ำก่น มามาพี่มาพี่ ไปแล้วพี่น้อง ไปแล้วไปแล้ว มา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  มาเร็วมาเร็วมาเร็วมาลา FC ก่อนเร็วเร็วเร็ว จะไปนอนแล้ว พ่อจะนอนแล้ว ก็วัน <laughs> หมดปะหมดไหมโอ้โหยังเหลือตั้งเยอะ เหลือตั้งเยอะเลย มันเหลือเยอะเลยน่ะคือว่าให้ไอ้กินให้หมดก่อนอย่าเพิ่งไปขู่ไอ้ ไปขู่ไอ้เห็นหยัง ว่าไปเจ้าไปขู่ไอ้ไม่ให้ไอ้มากิน ของกินบ่เบิดแล้วอ่ะ เมียแล้วบัดนี้เอากินน้ำก่อนบัดนี้ เมียแล้วครับกินน้ำก่อนครับ เล่นจนเมียแล้วครับ เล่นเหนื่อยแล้วครับกินน้ำก่อนครับไม่ไหวแล้วครับ ขอบคุณ FC มากๆนะครับ โป้กินเสร็จปีโป้จะไปนอนแล้วครับ หลับฝันดีนะครับ ขอบคุณครับ FC ทุกท่านหลับฝันดีนะครับ